อนุทิน พร้อมทีมเศรษฐกิจเดินหน้าเข้าตลาดหุ้นปลุกความเชื่อมั่น คาดหวังให้หุ้นพุ่งขึ้นภายใน สี่ เดือนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นำทีมรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบด้วยนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและนายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเดินทางไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อหารือร่วมกับสภาธุรกิจตลาดทุนไทย FETCO การเดินทางมาที่ตลาดหลักทรัพย์ถือเป็นการหารือครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ได้เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณกับคณะรัฐมนตรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนโดยใช้เวลาหารือร่วมกันประมาณสองชั่วโมงนายอนุทินกล่าวว่าการมาครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อแสวงหาความร่วมมือจากภาคตลาดทุนเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและสร้างความเข้มแข็งให้กับตลาดทุนไทยในระยะยาวโดยมีการเห็นพ้องกันในการเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดทุนไทยและสร้างความเชื่อมั่นต่อนโยบายภาครัฐให้กับนักลงทุนรวมถึงการใช้ตลาดทุนในกอ หาระส่งเสริมและพัฒนาภาคธุรกิจอุตสาหกรรมซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคใหม่โดยรัฐบาลและตลาดทุนจะร่วมมือกันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่รวดเร็วที่สุดทั้งในด้านการแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคซึ่งเรียกว่ากิโยตินกฎหมายที่ล้าสมัยซึ่งต้องใช้ความกล้าหาญในการดำเนินการแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ตลาดหลักทรัพย์ไทยซึ่งถือเป็นตัวชี้วัดความมั่งคั่งของประเทศได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ มุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มที่และรวดเร็ว รัฐบาลนี้มีข้อจำกัดด้านเวลาในการแก้ไขหรือตรากฎหมายใหม่ซึ่งไม่สามารถทำได้ในระยะเวลาสี่เดือนแต่รัฐบาลจะมุ่งมั่นทำสิ่งที่สามารถตัดสินใจได้ทันทีผ่านอำนาจของฝ่ายบริหารโดยใช้การแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคและใช้กลไกที่มีอยู่ภายในกระทรวงเพื่อเร่งรัดการดำเนินการต่างๆให้รวดเร็วยิ่งขึ้นพร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าแม้จะเป็นการรับตำแหน่งในช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็เพียงพอที่จะวางหลักฐานที่ดีและสร้างความต่อเนื่องให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะยาว เมื่อถูกถามเกี่ยวกับปัญหาการเมืองที่ส่งผลให้ตลาดหุ้นปรับตัวลงนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าความเชื่อมั่นที่ทำให้ประชาชนและนักลงทุนมั่นใจได้คือรัฐบาลชุดนี้ได้ตั้งทีมรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจโดยมีรองนายกรัฐมนตรีที่เป็นบุคลากรที่ไม่มีการครอบงำจากการเมืองและมีอำนาจในการตัดสินใจทำงานได้อย่างเต็มที่ภายใต้กฎหมายโดยรัฐมนตรีทุกคนจะคัดสรรบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาเป็นทีมงานด้วยตนเองเพื่อช่วยสร้างความเชื่อมั่นและสร้างความมั่งคั่งให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทย หวังเห็นตลาดหุ้นไทยพุ่งสูงขึ้น ในช่วงสี่เดือนนี้คาดหวังว่าดัชนีหุ้นไทยจะพุ่งสูงขึ้นเพราะการลงทุนหากรอให้เห็นผลประกอบการก่อนคงไม่ทันต้องสร้างความเชื่อมั่นให้มากขึ้นและเราตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่เมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นตลาดหุ้นก็จะดีขึ้นด้วยซึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ต้องทำให้ความเสี่ยงนั้นสามารถคาดการณ์ได้ที่ผ่านมาความเชื่อมั่นในรัฐบาลขาดหายไปแต่แม้รัฐบาลชุดนี้จะมีอายุกี่เดือนหากสามารถสร้างความชัดเจนได้จะดึงความมั่นใจกลับมาสู่ตลาดทุนไทยได้อย่างแน่นอน ในส่วนของการปรับลด outlook ของประเทศจาก Fitch Rating นั้นนายอนุทินมองว่าเป็นการประเมินจากพื้นฐานในอดีตและยืนยันว่าจะเร่งสร้างความเชื่อมั่นเพื่อแก้ไขปัญหาพร้อมทั้งนำนโยบายที่ดีของรัฐบาลชุดก่อนมาใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนเช่นโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้ส่วนประเด็นเรื่องเงินทุนสีเทาในตลาดทุนนั้นได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปปงและกลตและอาศัยความสัมพันธ์อันดีกับผู้บริหารหน่วยงานด้านความมั่นคงต่างๆเพื่อป้องกันและปราบปรามปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีเป้าหมายไม่ให้ระบบเอเศรษฐกิจการเมืองและสังคมของประเทศไทยต้องถูกทำลาย ในกรณีที่มักมีกลุ่มการเมืองเข้ามาหาประโยชน์ในตลาดทุนก่อนการเลือกตั้งเพื่อหาเงินเตรียมกระสุนไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งถัดไปนายอนุทินกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องกำชับให้ดูแลเป็นพิเศษเพราะเป็นเรื่องธรรมาภิบาลในตลาดหุ้นหากเกิดขึ้นก็จะต้องถูกฝ่ายตรวจสอบจัดการอยู่แล้วหากมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องในตลาดหุ้น เสนอสี่มาตรการ Quick Big Win ด้านกอบศักดิ์ภูกระกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย FETCO กล่าวว่าสภาธุรกิจตลาดทุนไทยในฐานะผู้แทนภาคเอกชนในตลาดทุนไทยพร้อมสนับสนุนรัฐบาลในการขับเคลื่อนตลาดทุนเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นฟื้นฟูเศรษฐกิจและวางอนาคตระยะยาวให้กับประเทศไทยผ่านสี่ข้อเสนอหลัก ดังนี้ หนึ่ง เสริมสร้างความเชื่อมั่นนโยบายภาครัฐโดยตั้งทีมงานร่วมภาครัฐและภาคตลาดทุนเพื่อสื่อสาร Thailand Story แก่นักลงทุนไทยและนักลงทุนต่างชาติและเตรียมความพร้อมสำหรับการจัด Country Roadshow สอง พัฒนาเครื่องยนต์เศรษฐกิจยุคใหม่ด้วยกลไกไต่ ลาดทุนผ่านการจูงใจบริษัทที่ได้รับสิทธิประโยชน์จาก บี โอ ไอ และโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก E เข้าตลาดหลักทรัพย์ สาม เพิ่มสภาพคล่องระยะยาวในตลาดทุนไทยโดยการยกเว้นภาษีเงินปันผลการลงทุนระยะยาวสนับสนุนการลงทุนในไทย อี เอส จี และกองทุนรวมเพื่อการออม เอส เอส เอฟ เป็นมาตรการถาวรเพื่อสร้างความมั่นใจในการวางแผนการเงินระยะยาว สี่ สู่อนาคตไทยที่ยั่งยืน Upskill Reskill แรงงานไทยผ่าน e-learning ขับเคลื่อนโดยตลาดหลักทรัพย์และบริษัทจดทะเบียนปราบปรามการหลอกลวงการลงทุนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมทางการเงินที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนและแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นภาระอุปสรรคได้มีการนำเสนอมาตรการ Quick Big Win แก่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเศรษฐกิจซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและผลักดันให้ตลาดทุนไทยเป็นกลไกสนับสนุนนโยบายรัฐสอดรับกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการดึงดูดการลงทุนการสร้างธุรกิจใหม่และการยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ ซึ่งมาตรการเหล่านี้สอดคล้องกับข้อเสนอของคณะกรรมการพิจารณามาตรการปฏิรูปตลาดทุนไทย Task Force ในส่วนของกิติพงศ์ อุรพีพัฒนพงศ์ประธานกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกล่าวว่ามาตรการที่สามารถทำได้เร็วที่สุดคือ Regulatory Guillotine หรือการปฏิรูปกฎหมายและกฎระเบียบที่ล้าสมัยและเป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกิจซึ่งได้มีการศึกษาและมีข้อสรุปพร้อมดำเนินการแล้วหากทำได้จะประหยัดต้นทุนการดำเนินธุรกิจได้สูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทและมีผลต่อ จี ดี พี ให้ขยายตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นว่าจะทำได้สำเร็จในรัฐบาลนี้เนื่องจากมีเป้าแล้วไม่ต้องใช้เงินลงทุนและนายกรัฐมนตรีได้รับเรื่องแล้วโดยกระทรวงพาณิชย์และกร กระทรวงการคลังรับที่จะดำเนินการ